ดีชั่วหรือมีหมดมันไม่เคยปรากฏมาก่อนบนโลกใบนี้เราสร้างมันขึ้นมาด้วยคำพูด แล้วเราก็ขยายความว่ามีหมายถึงอะไรหมดหมายถึงอะไร เราไม่เคยพิสูจน์อะไรได้เพราะคำพูดทุกอย่าง ศัพท์บัญญัติทุกอย่างเหมือนสีแดงผมพูดอยู่เสมอ เช่นถามว่าศีลคืออะไรโพชฌงค์เจ็ดอริยสัจสี่คืออะไร ดีคืออะไรมะละกอแตงโมคืออะไร คุณไปเปิดพจนานุกรมดูมันมีอธิบายหมด คำอธิบายเป็นสีน้ำเงินมันจึงมั่วอยู่แค่ตรงนี้ ดังนั้น ไอ้สีแดงมันไม่เคยมีมาก่อนอยู่แล้วตามทันไหมเนี่ยอย่างโง่นักเลย คำว่าศีลคำว่าโพชฌงค์เจ็ดอริยสัจสี่มันเป็นคำสมมุติในภาษาไทย คุณจะแปลมาจากบาลีสันสกฤตสันสกฤตก็ตามแต่ ไอ้แม่เราสร้างสมมุติขึ้นมาแล้วก็สร้างสมมุติครั้งที่สองไปอธิบายคือสีน้ำเงินอธิบายสีแดง ว่าศีล คืออะไร มะละกอแตงโมคืออะไร อริยสัจสี่คืออะไร พอเข้าใจไหมเราสร้างมันขึ้นมาแต่เราไม่ยักรู้ตัว ดังนั้นเรื่องในพจนานุกรมหรือคำพูดของคนไทยของคนทั้งโลกมันยังเป็นสีอธิบายสี ที่เราเรียนเราสอนวิชาการทุกอย่างก็คือตั้งโจทย์ขึ้นมาคณิตศาสตร์เป็นอย่างนี้เรียนภาษาอังกฤษอย่างนี้ ก็คือเอาสีไปอธิบายสีแต่ความรู้สึกมันเด่นชัดจิตมันเด่นชัดมันไม่เกี่ยวกับอะไรคงพอเข้าใจนะแต่คุณต้องทำความเข้าใจเรื่องความคิดปรุงแต่งมากเหลือเกินไม่งั้นมันไม่สามารถเข้าใจได้ผมพูดเยอะนะไปฟังคลิปเสียงเอาละคราวนี้ขอให้กล้อง ย้อนมาทางนี้นิดหนึ่งนะครับตอนนี้เข้าใจแล้ว คราวนี้ก็จะให้ดู <coughs> นี่คือกระดาษกับรอยยับย่นที่ผมเคยพูดให้ฟังอยู่เสมอว่า สีละเลงบนถุงพลาสติก นะฮะแล้วก็กระดาษกับรอยยับย่นมันหมายถึงอะไรคือเป็นการเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ กระดาษแผ่นนี้เราจะเห็นว่ามันมีรอยยับย่นยุ่ยี่ไปหมดเห็นไหมกล้องเขาดูอย่างนี้ รอยยับย่นอันนี้มันอยู่ติดกับกระดาษกระดาษสีขาวเปรียบเหมือนตัวจิตหรือชีวิตที่นิ่งเงียบหรือนิพพานหรืออรหันต์ รอยยับย่นคืออาการประกอบกับจิต <coughs> ดังนั้น ถ้าเนื้อน้ำเนี่ยก็เปรียบเหมือนกระดาษ ระรอกคลื่นบนผิวน้ำก็คืออาการประกอบกับจิตก็เปรียบเสมือนรอยยับย่นตรงนี้ ส่วนสีที่ละเลงบนถุงพลาสติกนั้น ก็คือเปรียบเหมือนขอนไม้หรือขยะที่ลอยอยู่บนผิวน้ำผมเอามาเปรียบเทียบให้ท่านเกิดความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่าดังนั้นพอเราเอาสีละเลงเนี่ย สีไปละเลงถุงพลาสติกเห็นไหมผมใส่ลงไป เขียนโม่โม่เขียนลงไปเนี่ย เออสีเนี่ยมันทำอะไรกระดาษไม่ได้ ดังนั้นการปรุงแต่งก็คือสีที่ถูกละเลงบนถุงพลาสติกนั้น กระดาษก็ยังประภัสสรเหมือนเดิม ความรู้สึกก็ประภัสสร จิตก็ประภัสสร สีก็คือส่วนสีทุกวันนี้จำเป็นต้องใช้สีเนี่ยมากมายเหลือเกินเพื่ออธิบายเรื่องกระดาษกับเรื่องรอยยับ กระดาษกับรอยยับกระดาษกับรอยยับย่นไม่ต้องการคำอธิบายไม่ต้องการสี คำพูดทุกวันนี้คำอธิบายทุกวันนี้จึงไม่สามารถใช้ใช้ใช้แทนความรู้สึก หรือใช้สื่อสารแทนอะไรได้เลย มันจึงยากมาก ผมจึงแค่ยืมภาษามาพูด ห้ามเชื่อ ห้ามยอมรับ ห้ามปฏิเสธ ห้ามสรุป ห้ามสอนต่อ คำพูดทุกคำบนโลกใบนี้ไม่สามารถใช้สื่อสารกันรู้เรื่องอะไรเลย แต่คุณต้องเข้าใจไปลอยๆก่อนว่ามันเข้าใจตรงกันไปพลางๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องเข้าใจอะไรกันต่อไป ท่านผู้เจริญครับ ควรจะเมตตาสงสารผม อย่าโกรธผมเวลาที่ผมด่าไปถึงความโง่ๆที่พวกเราบางคนไม่ตรงประเด็น ไปสนใจกับเรื่องสาไร้สาระคลิปใน YouTube แต่กลัวตกนรกอยากไปสวรรค์